พระเยซูทรงเตือนเจ้ากำลังยืนอยู่บนปากเหวแห่งสงคราม เจ้าพร้อมหรือยังที่จะพบกับเรา ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระวจนะจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมล พี่น้องผู้พักพิงในพระทัยที่รักทั้งหลาย โปรดอธิษฐานเผื่อให้หูของพวกเขาเปิดรับข้อความนี้ และให้จิตวิญญาณทั้งหลายตอบสนองต่อคำวิงวอนขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขณะที่ยังมีเวลาอยู่ หลังจากการนมัสการและก่อนที่ข้าจะเอ่ยถาม พระองค์ถึงสิ่งที่อยู่ในพระทัยและพระดำริในค่ำคืนนี้ พระองค์ก็เริ่มตรัส สงครามกำลังจะมาถึงแผ่นดินนี้ อเมริกา อย่างแน่นอนหากไม่ใช่พรุ่งนี้ก็เป็นวันหนึ่งในอนาคตอันใกล้นี้ จงอดทนกับเราที่ต้องพูดอย่างคลุมเครือ เพราะหลายสิ่งยังไม่ได้ถูกตัดสิน เรารู้ว่าหลายคนในพวกเจ้าเฝ้ารอฟังข่าวด้วยใจจดจ่อ เราก็รู้เช่นกันว่าคนอีกจำนวนหนึ่งได้เบื่อหน่ายและปิดหูไม่คาดหวังว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ และเราจำต้องกล่าวซ้ำกับเจ้านาทีของเจ้ากำลังถูกนับถอยหลังอยู่ ทุกๆนาที มีการตัดสินใจเลื่อนเวลาออกไป แต่ในบรรดานาทีนั้นจะมีนาทีหนึ่งที่ชี้ชะตา และการล้มตายของผู้คนนับล้านจะเกิดขึ้น เจ้าพร้อมหรือยังที่จะพบกับเรา ชนชาติของเราเจ้าสาวของเราเจ้าพร้อมจริงๆหรือยังที่จะยืนต่อหน้าเรา หลายคนในพวกเจ้าได้ถูกเตรียมพร้อมมาหลายเดือน และแม้กระทั่งหลายปี บางคนกลับผัดวันประกันพรุ่งเรื่องการกลับใจใหม่ บางคนถอยหลังกลับไปและจับอาวุธต่อสู้กับพระกายของเราฉีกอวนออกและปล่อยปลาที่จับไว้ให้กลับคืนสู่กระแสธารอันป่าเถื่อนและเกรี้ยวกราดของมหาสมุทรมนุษยชาติที่เต็มไปด้วยชะตากรรมอันไม่แน่นอน บางคนเข้ามาใกล้เราแล้ว แต่กลับถูกผลักไสออกไป ด้วยพฤติกรรมของคริสเตียนที่อ้างตนว่าเป็นของเรา พวกเขาเห็นความอิจฉาริษยาและการนินทาน้อยกว่าท่ามกลางขบวนการนิวเอจเสียอีก และพวกเขาไม่อยากข้องเกี่ยวกับคริสเตียนเหล่านั้นเลย คนอื่นๆก็หันหลังให้เราเพราะแรงกดดันจากครอบครัว ถึงกระนั้นเรายังมีความหวังว่าคำปฏิญาณของพวกเขาต่อเราจะยังคงมั่นคงอยู่ ในขณะที่พวกเขาก้าวเข้าสู่นิรันดรภาพ แต่อย่างน้อยที่สุดแต่ละคนในพวกเจ้าก็ต้องรับผิดชอบ ต่อความรอดของตนเอง สำหรับคนที่กล่าวโทษพระกายของเรา เราจะไม่เอ่ยถึงในตอนนี้ แต่พวกเขาจะต้องจ่ายราคาที่หนักหนา ในตอนนี้เรากำลังพูดกับผู้ที่มีหูไว้ฟังและตาไว้ดูเท่านั้น เจ้าพร้อมหรือยังที่จะพบกับเรา สาเหตุสำคัญที่พระบิดาทรงระงับพระพิโรธไว้ ก็เพราะว่าเจ้ายังไม่พร้อม เรากำลังส่งสัญญาณเตือน เจ้ากำลังเข้าใกล้ความวินาศ หมายถึงเจ้ากำลังจะถูกนำออกจากโลกนี้ด้วยสงครามที่รุนแรงและฉับพลัน และเจ้าจะถูกทิ้งไว้ในความมืดมิดจนกว่าจะถึงวันพิพากษา ข้าคิดในใจว่า ว้าว นั่นคืออีกพันปีจากนี้เลยทีเดียว ถูกต้องแล้ว ตลอดกว่าพันปี พวกเขาจะนอนหลับอยู่ในธุลีดินของโลก ขณะที่ผู้ที่ได้เตรียมตัวไว้แล้วจะอยู่กับเราในสวรรค์ และระหว่างเวลานั้น บรรดาผู้ที่ถูกเรียกไปสู่การพิพากษาจะถูกแยกจากคนที่รัก ลูกๆ พ่อ แม่ และวิญญาณอันเป็นที่รักทั้งหลายที่ได้ถวายชีวิตแด่เรา พวกเขาจะอยู่ในสวรรค์ แต่เจ้าจะรอคอยอยู่ในธุลีของแผ่นดิน และส่วนลึกของทะเล เจ้าพร้อมหรือยังที่จะพบกับเรา เจ้าพร้อมหรือยังที่จะให้คำตอบต่อจิตวิญญาณของเจ้าต่อชีวิตของเจ้า ต่อสิ่งที่เจ้ากระทำและไม่ได้กระทำ เราขอเตือนเจ้าวิญญาณที่เรารักทั้งหลาย แม้เราจะรักเจ้ามากเพียงใด เราก็ไม่อาจบังคับให้เจ้ารักและปรนนิบัติเราได้ เราไม่สามารถบังคับให้เจ้าทำสิ่งใดได้เลย เราไม่อาจเติมเต็มช่องว่างของชีวิตเจ้าในฐานะคริสเตียน กลับไม่สะท้อนให้เห็นว่าเราได้มีชีวิตอยู่ในตัวเจ้าเลย เจ้าบางคนอาจได้ยินถ้อยคำที่น่าสะพรึงที่สุด หลังจากการรอคอยอันยาวนาน จงไปให้พ้นจากเรา เจ้าเหล่าคนทำบาป เจ้าผู้ไร้ธรรม เพราะเราไม่เคยรู้จักเจ้าเลย แล้วเจ้าก็จะถูกโยนลงไปกับพวกมารในทะเลเพลิง ข้าจึงทูลถามองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าพระองค์หมายถึงอะไรเมื่อกล่าวว่าผู้ไร้ธรรม หัวใจของธรรมบัญญัติคือความรัก ผู้ใดที่ไม่มีความรักก็ย่อมเป็นผู้ไร้ธรรม ความเชื่อที่ปราศจากการกระทำก็ย่อมเป็นความเชื่อที่ตายแล้ว และเรายังคงเฝ้ารอที่จะเห็นความเชื่อของเจ้า แสดงออกเป็นการกระทำการเลี้ยงดูผู้ยากไร้ การมอบเสื้อผ้าให้คนขัดสน การเยี่ยมผู้เจ็บป่วยและผู้ต้องขัง เรายังคงเฝ้ารอที่จะเห็นการกลับใจอย่างแท้จริง และความรักที่ไหลออกมาจากชีวิตของเจ้า กระนั้นก็ยังมีประกายแห่งความหวังสำหรับเจ้า หากเจ้าสำนึกในบาปแห่งความเห็นแก่ตัว และกลับใจด้วยใจร้องทูลขอพระเมตตา แต่หากเจ้าถูกพรากไปก่อนที่จะได้กลับใจเล่า แล้วจะเป็นเช่นไร บัดนี้เราขอให้เจ้าทั้งหลายเตรียมตัวให้พร้อม ที่จะพบกับเรา และจงเข้าใจไว้เถิดการเตรียมการสำหรับสงครามได้เสร็จสิ้นลงแล้วโดยสิ้นเชิง มีเพียงพระประสงค์ของพระบิดาเท่านั้น ที่ยังทรงยับยั้งพระพิโรธนี้ไว้ เจ้ารู้หรือไม่ เราต้องการที่จะยกโทษให้เจ้า เราปรารถนาให้ดวงตาที่มืดบอดของเจ้าเปิดออก เราต้องการการกลับใจของเจ้า เราเฝ้ารอเจ้าทุกวัน วันแล้ววันเล่า เพื่อให้เจ้าตระหนักว่าเจ้าได้หลงเดินไปในทางที่ผิด เจ้ามิได้เลือกเรา แต่กลับเลือกเนื้อหนัง และความยินดีของโลกใบนี้ เจ้าเข้าไปพัวพันในความขัดแย้ง การกล่าวหา การใส่ร้าย ความขมขื่น และการนินทา เจ้าได้ขโมย ฆ่า และทำลายชื่อเสียงของผู้อื่น และยังใส่ร้ายข่าวประเสริฐ ซึ่งเรายอมสิ้นพระชนม์บนกางเขน เพื่อปลดปล่อยเจ้าด้วย เราสามารถยกโทษให้เจ้าได้ หากเจ้ายอมกลับใจ เราได้ชำระราคานั้นแล้ว แต่เจ้าต้องทำส่วนของเจ้า มันจะมาถึงเจ้าอย่างฉับพลันและจะไม่มีทางรักษา ไม่มีเวลาให้กลับใจ แม้แต่จะร้องเรียกหานามของเราก็ไม่มีเวลาสำหรับเจ้าแล้ว ทุกอย่างจะจบลง และชะตากรรมของเจ้าจะถูกผนึกไว้ จะไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ เพราะเราได้ให้คำเตือนแก่เจ้าครั้งแล้วครั้งเล่า พยายามหันเจ้าให้กลับมาจนถึงวินาทีสุดท้าย แต่เจ้ายังคงเลือกที่จะไปกับมารร้าย แม้จะได้รับคำเตือน ได้รับการสอนแล้วก็ตาม เพราะฉะนั้นเราจึงร้องเรียกหาเจ้าอีกครั้ง เจ้ากำลังยืนอยู่บนปากเหวของสงครามอีกครั้ง และครั้งนี้ไม่มีหลักประกันใด ว่ามันจะถูกระงับไว้ได้ จงเลือกเสียว่าเจ้าอยากจะอยู่ฝ่ายใด เพราะเมื่อถึงเวลาหลายคนจะไม่อาจเปลี่ยนใจได้อีก เรากำลังเปิดเผยทุกอย่างให้ชัดเจนต่อเจ้าในวันนี้ เราอยู่กับเจ้า พร้อมที่จะฟังคำกลับใจของเจ้า และรอรับเจ้ามาหาเรา อ้อมแขนของเรายังเปิดรับเจ้าแม้ในขณะนี้ เราปรารถนาจะยกโทษให้เจ้า และต้อนรับเจ้าเข้าสู่บ้านของเรา แต่เจ้าต้องเลือกด้วยใจจริง และเมื่อใจเจ้าตัดสินใจแล้ว เราจะเชิญเจ้าเข้าสู่พระทัยของเรา ถึงแม้บาปของเจ้าจะแดงดั่งผ้าสีชาด เรายังจะล้างให้ขาวบริสุทธิ์ดั่งหิมะ เรายืนอยู่ข้างเจ้าในเวลานี้ รอคอยให้เจ้ากลับมาหาเรา พระคุณเพื่อการกลับใจยังคงอยู่ณขณะนี้ได้โปรด อย่าปฏิเสธเราอีกเลย เพราะนี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายของเจ้า